อ่า น้องอุ้มลงเล่นน้ำแล้ว น้องอุ่นลงเล่นน้ำแล้ว
เย้ น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
เย็นปะ ยืนเบิ้งเพียงใดเหรอ น้ำไหลไหม
ไหน ยังไม่เชี่ยวชาญในการมุดอันนี้
อย่าหมดแล้วลุงเป็นหวัดเลย
อันนี้เอง
ก็อยากเล่นน้ำแอลเล่นน้ำเลยพามาเล่นน้ำ
เย้สนุก แม่พี่อุ้มหายตัวได้ พี่อุ้มหายตัวได้ เมื่อกี้ แม่เมื่อกี้หนูหนูเล่นน้ำแล้วหนูไม่ติดพื้นเลยนะหนูว่ายน้ำ
อืม
แม่ ทิ้งเลยได้ไหม
ทิ้งไปเถอะ
เฮ้ยตรงนี้โคตรใสอ่ะ ตรงนี้ใสมากเลย ลองมุดดูปะ อะไรนะ ตรงนี้ใสมากเลย เอาไปดิ อุ้มออกหรอไอ้ อุ้มออกดิ เฮ้ยไอ้ไม่ทำกันเลย สนุกเลยนะ ไอ้ ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ หญ้าเกาะเราอ่ะ นี่นะใส่ไปตอนนั้นไปเถอะจะไป
ดูนะ
หนูขอไปด้วย อุ้มออกไปหนูจะไป ใสมากเลยอ่ะโอ้ออก เยอะอยู่ตรงนี้
ข้าวจ้า สวยงามอยู่
อุ้ยลึกอยู่ ลุงแขนขาสองข้างคนนี้เขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ ปลาอยู่ไหนฉันจะจับปลาให้กิน
เยี่ยม
เจ้าอยู่ไหนเจ้าปลา มาให้ฉันจับเดี๋ยวนี้นะ โอ้ เอาไป โอเคเอาเลย เอาผมต้องระวังตรงนี้ไว้นะทำไม มันเป็นปูนเดี๋ยวเราว่ายน้ำมามันก็จะโขก เอาเลย ไปตรงนั้นกันเถอะไม่ตอนนี้กำลังมือดับผ้าพี่หลุด ไปกัน
มื้อนี้น้องอุ้มกับน้องอุ่น
ไป
แอวมาเล่นน้ำอยากมาเล่นน้ำ ยายต่อยก็เลยพาหลานมาเล่นน้ำพี่น้อง
ช่วยด้วยโอ้ดูไฟจังเลยอ่ะ
น้ำไหลน้อยๆอยู่นี่
โอ้ย สมมติพอเราเป็นนางเงือกนะ
อยากมาเล่นน้ำที่นา เลยมาเล่นน้ำ
จะได้แค่มาแล้ว
มาเล่นน้ำ
ดำ จระเข้ว่ายน้ำมา จะแก้หมด
สนุกไหม ม่วนบ่น้องอุ่น ยกโป้สุดยอด
สุดยอด อ้าวแม่เรียกมาหาตัว
ไหนน้องอุ้ม น้องอุ้มม่วนบ่
สนุก
ฮะ สนุกไหม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า